โอเคครับผมก็ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยกันครับ วันนี้ที่ผมภูสแพ AraFamily นะครับก็สำหรับวันนี้เราอยู่ในเกมถังซาน สาม ดี เช่นเคยเนาะก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับผมจะมาอ่านสกิลในส่วนตัวของตัวละครระดับ SSR นะครับก็คือตัวละครของนิ่งหลงหลงนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ขี้เกียจอ่านนะก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าในส่วนตัวของคลิปนี้เนี่ยจะไม่ได้มีการอธิบายว่าตัวนี้ควรใส่เซตนี้เซตนี้เซตนี้ใส่เซตวงแหวนนี้ เดี๋ยวผมจะทำแยกอีกทีนึงนะครับว่าแต่ละตัวละครเนี่ยมีการใส่เซตวงแหวนเนี่ยเซตอะไรบ้างอ่าแต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาทำความเข้าใจของสกิลตัวละครนิ่งหลงหลงเนี่ยทุกสกิลเลยนะครับมาอ่านแล้วก็มาทำความเข้าใจว่าสกิลนี้มันใช้การยังไงอ่ามันแปลว่าอะไรไอ้คำนี้นู่นนี่นั่นนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้แล้วก็ขี้เกียจอ่านแล้วกันนะครับ โอเค ก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนที่จะไปดูแล้วกันนะครับ ผมขอแนะนำนะบริษัท PowerPay เป็นบริษัทรับเติมเกม ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ แล้วก็บริษัทเขาเนี่ยเชื่อถือได้แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็เปิดทำการมาได้กันแล้วทั้งหมด หก ปีนะครับ แล้วก็บริษัทของเขาครับรับเติมในส่วนของเกมถังซาน สาม ดี และอีกหลากหลายเกมเลยนะครับ สามารถเข้าไปดูที่เพจได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับ แล้วก็บริษัทของเขาครับเปิดทำการทุกวันไม่มีหยุดตั้งแต่เวลา สิบโมงเช้าจนถึงตีสองครึ่งนะครับ โอเค หลักๆแล้วเนี่ยนะครับซีรีส์ในการอ่านสกิลตัวละครเนี่ยผมจะอ่านให้ครบทุกตัวละครนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยผมยังไม่ค่อยว่างนะครับแล้วก็คราวนี้เนี่ยผมต้องไปทำธุระต่างจังหวัดประมาณสี่วันอ่ะกลับมาอีกทีหนึ่งวันอังคารผมก็เลยอ่ะอย่างน้อยอ่านสกิลอีกสักสองตัวสามตัวแล้วกันอะไรประมาณนี้ครับเพราะว่าตัวของออสการ์เนี่ยผมได้อ่านแล้วก็ทำความเข้าใจไปแล้วใช่ไหมแต่ตอนนี้เป็นของนิ่งหลงหลงนะครับคราวนี้อ่าก็ตัวละครนิ่งหลงหลงนะครับเป็นตัวละครระดับ SSR นะครับสาย support เนาะเป็นหนึ่งในสามตัวละครสาย support ที่เก่งที่สุดในเกมนะก็จะมีออสการ์นิ่งหลงหลงแล้วก็มารอสูรนั่นเองนะครับ นี่มีมารอสูรนะแต่ว่าแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาทำความเข้าใจสกิลของนิ่งหลงหลงกันนะครับนะโอเค อันดับแรกเนาะก็สกิลเนี่ยจะแบ่งเป็นสองอ่าสองสายนะครับก็คือสายดอกไม้ที่เรียกว่าสายหนึ่งนะครับแล้วก็สายกิเลนที่เรียกว่าสายสองอ่าผมจะไล่อ่านของสายหนึ่งไปก่อนแบบนี้นะครับอ่าแล้วค่อยกลับมาอ่านสายสองอีกทีหนึ่งนะครับอ่าประมาณนี้โอเค ในส่วนตัวของวงแหวนที่หนึ่งสายดอกไม้เนี่ยครับอ่าใช้ mana เนี่ยนะครับสาม gauge นะแล้วก็ไม่มี cooldown สกิลนั่นเองนะครับอ่าแล้วก็เอฟเฟกต์วงแหวนเนาะนิ่งหลงหลงอัปเกรดแถบลงมือฝ่ายเรา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แถบลงมือคืออะไรความเร็วโจมตีครับพูดง่ายๆคือเมื่อเรากดใช้ปุ๊บเข้ามาอ่าความเร็วโจมตีเราเพิ่มขึ้นนะครับและอัปเกรด speed ยี่สิบ แต้มนะครับกับ Attack ที่เท่ากับ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีของนิ่งหลงหลงอ่า สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นี้ไม่ใช่บวกเป็น สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เพียวๆนะ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในที่นี้คือพลังโจมตีของนิ่งหลงหลงนะครับอ่าพร้อมคงสภาพหนึ่ง turn นะครับสกิลนี้มีสถานะโจมตีฉับไวสถานะโจมตีฉับไวคืออะไรหากใช้สกิลนี้เป็นครั้งแรกของการต่อสู้จะใช้พลังวิญญาณลดลงหนึ่งแต้มพูดง่ายๆคือตอนแรกเนี่ยเรายังไม่เคยใช้สกิลนี้เลยใช่ไหมครับอ่าจากใช้สาม gauge เนี่ยเมื่อเราใช้สกิลนี้ครั้งแรกมันจะลดเหลือสอง gauge นั่นเองง่ายๆนะครับนะ โอเค วงแหวน หนึ่งพัน ปีนะครับ อัปเกรดแถบลงมือเนี่ยเป็น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ วงแหวน หนึ่งหมื่น ปี อัปเกรดพลังโจมตีต่อเนื่อง สอง turn จาก หนึ่ง turn เป็น สอง turn นะ ยี่สิบห้า ไอ้ สองหมื่น สองหมื่นห้าพัน ปีนะครับ อ่า อัปเกรดแถบลงมือเป็น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ ห้าหมื่น ปีเนี่ยนะครับ หากเป้าหมายเป็นสายโจมตีหนักหรือ skill โจมตีว่องไวจะได้รับ Critical Rate นะครับ ที่เท่ากับอัตราการอัปเกรดพลังโจมตีต่อเนื่อง สอง turn หุ้ยโคตรดีครับ ผมบอกเลยว่า skill นี้เนี่ยถ้าสมมุติตัวละครคือมันเป็น buff หมู่อยู่แล้วใช่ไหม แล้วถ้าตัวที่เรา buff เนี่ยเป็นสายโจมตีหมู่แล้วก็โจมตีเร็วนะครับ อ่ะเขาจะอัปเกรด Critical Rate เนี่ยเท่ากับในส่วนตัวของเปอร์เซ็นต์ไอ้ตรงนี้เลยนะครับ อ่ะจากเราเพิ่ม Attack สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีใช่ไหม เขาจะบวก Critical Rate เนี่ย สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ เออ แล้วก็นาน สอง turn ด้วยนะ อ่า แล้วก็ หนึ่งแสน ปีครับ อัปเกรดแถบลงมือเป็น อ่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ skill เนี่ยผมรู้สึกว่าเฮ้ย จัดจ้านเอาเรื่องว่ะเรียกได้ว่าแบบเอ้ยเป็น skill ที่แบบไม่โกงอยู่นะ ค่อนข้างโกงครับบวกพลังบวกความเร็วโจมตีบวก speed ให้อีกนะพูดง่ายๆคือแบบบวก speed แล้วก็บวกเปอร์เซ็นต์ความเร็วโจมตีเข้าไปอีกแล้วก็บวก Attack แล้วก็บวก Critical Rate อีกนะโอ้เอาเรื่องนะครับนะ โอเค วงแหวนที่สองนะครับเป็นวงแหวนอ่า passive หรือก็ skill ติดตัวนั่นเองครับสายดอกไม้เนาะนะ damage ที่นิ่งหลงหลงได้รับใน หนึ่ง ครั้งจะไม่สูงกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี พูดง่ายๆคือเราจะไม่โดน damage ในครั้งเดียวเนี่ยตั้มนะครับสูงกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายๆคือเราจะไม่โดน skill ทีเดียวตายนั่นแหละนะครับนะเป็น skill ติดตัวที่โอ้โหเรียกได้ว่ามัน โอ พี อยู่นะเพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวละครของเขาเนี่ยจะไม่ตายในการโจมตีครั้งเดียวนะเออแบบถังห้าวเงี้ยวิ่งมาฟาดตุ้มนะครับมันจะไม่ลดเลือดเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของนิ่งหลงหลงนะเพราะฉะนั้นจะ skill แรงแค่ไหนนิ่งหลงหลงก็เลือดเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ดีนะครับนะ หลังศัตรูลงมือเสร็จสิ้นนิ่งหลงหลงจะฟื้นฟู เอช พี ให้ตนเองและลูกทีมหนึ่งคนที่ เอช พี ต่ำที่สุดในจำนวนที่เท่ากับ สามเปอร์เซ็นต์ และ หกเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี ของนิ่งหลงหลงพูดง่ายๆคือ skill เนี่ยมันคล้ายๆกับพ่อของเขาแต่พ่อของเขาเนี่ยจะต่างจากนิ่งหลงหลงอย่างหนึ่งคือพ่อของเขาเนี่ยเมื่อศัตรูโจมตีปุ๊บเราจะเด้งเลือดเลยใช่ไหมแต่ตัวนี้เนี่ยเอ่อเมื่อ skill เอ่อเมื่อคือ skill เนี่ยทำให้เขาเนี่ยได้รับ damage เนี่ย ไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี ใช่ไหมครับแล้วก็หลังจากศัตรูลงมือเสร็จเนี่ยนะครับนิ่งหลงหลงเนี่ยมันจะฟื้นฟูเลือดอ่านิ่งหลงหลงฟื้นฟูเลือดให้ตัวเองหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ให้ในส่วนตัวของอ่าพันธมิตรเนี่ยหนึ่งคนที่เลือดต่ำที่สุดนะครับอ่า หกเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี นิ่งหลงหลงแต่เมื่อเทียบกับพ่อหลงหลงแล้วเนี่ยพ่อหลงหลงเนี่ยสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหผมรู้สึกว่า อ่านิ่งหลงหลงเนี่ยกับพ่อหลงหลงเนี่ย อัตราการฟื้นฟูค่อนข้างต่างกันแต่นิ่งหลงหลงเนี่ย skill ของเขาเนี่ยเอามากันไม่ให้ตัวเองตายนั่นเองนะโอเควงแหวน หนึ่งพัน ปีนะครับ damage ที่นิ่งหลงหลงได้รับในหนึ่งครั้งเนี่ยไม่สูงกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี จาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หาก damage ที่นิ่งหลงหลงได้รับในหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้งครบ limit จะได้อัปเกรดการฟื้นฟู ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายๆคือเรียกได้ว่าเราได้รับ damage เนี่ยนะครับ limit ของไอตัว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี้ยปึ้งนะครับเราจะอัปเกรดในส่วนตัวของการฟื้นฟูเลือดเนี่ยจาก สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็น หกเปอร์เซ็นต์ นะจาก หกเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ สองหมื่นห้าพัน ปีนะ damage ที่นิ่งหลงหลงได้รับใน หนึ่ง ครั้งเนี่ยไม่สูงกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าถามว่าตัวไหนที่สามารถชนะ skill นี้ได้ก็เป็นประเภทถังซานคอนนะครับที่ฟาด เก้า ครั้งอ่ะต่ำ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 ตีจนตายครับพวกที่เป็น damage burst ไอ้ damage burst ทีเดียวเนี่ยไม่สามารถฆ่านิ่งหลงได้ในนัดเดียวอย่างเช่นถังห้าวอย่างเช่นตัวอะไรที่แบบว่า skill burst burst แรงๆอย่างเช่นอ้วนไฟอะไรอย่างเงี้ยถ้าถ้า skill ติดทีเดียวต้มเนี่ยฆ่านิ่งหลงหลงไม่ได้นะครับ ห้าหมื่น ปีหากนิ่งหลงหลงได้รับ damage ใน หนึ่ง ครั้งครบ limit จะได้รับอัปเกรดการฟื้นฟูเนี่ยเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับนะ damage ที่นิ่งหลงหลงได้รับใน หนึ่ง ครั้งจะไม่สูงกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี เนี่ยหลังๆเนี่ยผมว่านิ่งหลงหลงเนี่ยเป็นตัวยืนที่แม่งดีมากใน พี วี พี ครับอีกฝั่งเนี่ยจะไม่สามารถฆ่าเราตายได้ใน turn เดียวเป็นตัวละครประเภท support ที่ยื้อได้เออยื้อได้นะเล่นกับทีมแท้งได้นะครับ โอเคการโจมตีปกตินะครับวงแหวนที่สามสายดอกไม้เนาะนิ่งหลงหลงทำ damage หนึ่งร้อยสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีใส่ศัตรูและในหนึ่ง turn อัปเกรด speed ให้ตนเองนะครับหนึ่งแต้มนะ speed นะ speed เนี่ยก็คือความเร็วนั่นแหละแต่ว่าแถบลงมือเนี่ยจะเป็นบวกเปอร์เซ็นต์ของความเร็วอันนี้อีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับเข้าใจตรงกันเนาะ speed เนี่ยคือความเร็วของตัวละครนั้นๆนะครับนะแล้วก็แถบลงมือเนี่ยคือบวกในส่วนตัวของ speed นั่นแหละแต่ว่าเป็นเปอร์เซ็นต์อ่ะสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าเอ๊ะ speed ดูจากไหนนะครับเนี่ยเห็นไหม speed ครับเนี่ยใคร speed ต่ำสุดเนี่ยก็จะเริ่มหลังสุดใคร speed เยอะสุดเนี่ยก็จะเปิดก่อนเพื่อนเข้าใจไหมเนี่ยครับเข้าใจตรงกันเนาะนะแล้วก็แถบลงมือเนี่ยจะมาบวกเปอร์เซ็นต์นะครับอีกทีนึงของ speed ตัวนี้เข้าใจไหมนะครับเข้าใจตรงกันนะ
想探寻。
เอ่อ โอเค อ่าวงแหวน หนึ่งพัน ปีนะครับอ่าอัปเกรดแต้ม speed สิบห้า แต้มเฮ้ยเดี๋ยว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  อัปเกรดแต้ม speed ให้ตนเองหนึ่งแต้ม แต่พอมาเป็นนะแต่พอมาเป็น หนึ่งพัน ปีเนี่ยอัปเกรด speed เนี่ยจากหนึ่งแต้มแม่งเป็นสองเป็นสิบห้าแต้มอ่ะโอ้โหโคตรแบบโคตรจะเวอร์อ่ะนะครับ หนึ่งหมื่น ปีเนี่ยอัปเกรด speed ต่อเนื่องสอง turn นะครับแล้วก็ สองหมื่นห้าพัน ปีเนี่ยอัปเกรด speed ยี่สิบ แต้มนั่นเองนะครับแล้วก็เอ่อ ห้าหมื่น ปีเนี่ยอัปเกรด speed เนี่ยเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับคือแม่งอัปเกรด speed ตัวเองเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็เอ่อ หนึ่งแสน ปีเนี่ย อัปเกรด speed เป็น สี่สิบ แต้มพูดง่ายๆคือหลงหลงสายดอกไม้เนี่ย skill วงแหวนที่สามเนี่ยเป็นเน้นทำให้ตัวเองเปิดก่อนเลยนะเรียกว่าตีธรรมดาปุ๊บเนี่ยอีกฝั่งแบบโอ้โหแม่ง speed มาจากไหนไม่รู้นะครับนะ โอเคในส่วนตัวของวงแหวนที่สี่สายดอกไม้นะครับอ่ะนิ่งหลงหลงปล่อยแสงเทพคุ้มกายให้กลุ่มฝ่ายตนสาม turn นะครับระหว่าง แสงเทพคุ้มกาย Critical Rate ของเป้าหมายเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายๆคือ skill นี้เนี่ย เป็น skill เพิ่ม Critical Rate ให้พันธมิตร สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย แล้วก็ในส่วนตัวของแสงเทพเก้าสมบัตินะครับ หรือก็คือไอตัวของแสงเทพคุ้มกายนี่แหละนะครับนะ ผลลัพธ์พิเศษหากหนึ่ง unit ที่ติดสถานะนี้ได้รับ damage ต่ำกว่า หกเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี ที่ตนเองมีจะต้านทาน damage ครั้งนี้ พูดง่ายๆคือ skill นี้เนี่ยเหมาะกับ ทีมถึกมากครับผมบอกเลยเหมาะมากเพราะอะไร เมื่อเราใช้ skill นี้ใช่ไหมครับ มันจะใช้แสงคุ้มกายเนี่ยให้พันธมิตรทั้งหมด แล้วก็บวกในส่วนตัวของอัตรา critical rate เนี่ยให้พันธมิตรทุกตัว สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเมื่ออีกฝั่งโจมตีเราเนี่ยไม่ถึง หกเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี ตัวนั้นเนี่ยเราจะไม่ได้รับ damage เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยในสาม turn เนี่ยถ้าเล่นกับทีมถึกนะโอ้อีกฝั่งแม่งตีนก่ายหน้าผากครับตียังไงก็ตีไม่เข้า โอ้โหแม่ง ผมอยากได้นิ่งหลงๆมาเล่นว่ะไปมาแบบเอ้ยเอาเรื่องนะเอาเรื่องผมว่าเอาเรื่องว่ะนิ่งหลงๆเอาเรื่องครับเอาเรื่องนะ โอเค วงแหวน หนึ่งพัน ปีนะครับ เมื่อได้รับ damage ระหว่างแสงเทพคุ้มกายนะครับ หาก Max เอช พี ตัวเองสูงกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตนเองจะไม่ได้ตัวเองจะไม่ตายเพราะ damage ในครั้งนี้ พูดง่ายๆคือเมื่อเราเรียกได้ว่าจะพูดยังไงอ่ะ คือเมื่อเราได้รับ damage นะ ตอนระหว่างที่เรามีแสงเทพคุ้มกาย หาก Max เอช พี เนี่ยนะครับของเราสูงกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วเราโดน damage ชุดนั้นเนี่ยตาย สมมุติเราเหลือเลือด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเราโดน damage ชุดนั้นตายตุ้มนะครับมันจะไม่สามารถฆ่าฆ่าเราตายในครั้งนี้ได้ เพราะจากผลของไอ้แสงเทพคุ้มกาย เป็น skill ที่ทำให้เพื่อน เป็นอมตะใน turn นั้นอ่ะพูดง่ายๆนะครับอ่าแต่ว่าน่าจะใช้ได้ครั้งเดียวนะ เพราะว่ามันแบบคือถ้าเลือดเราเหลือสูงกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าเลือดต่ำกว่าเนี่ยเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็โดนตีตายนะนะครับ อ่า หนึ่งหมื่น ปีเนาะก็ต้านทาน damage ที่ได้รับต่อเนื่องนะครับ เมื่อเอ่อเลือดเราเนี่ยสูงกว่า แปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอีกฝั่งจะไม่สามารถตีเราเข้านะ ก็ สองหมื่นห้าพัน ปีเนี่ยก็เพิ่มจากในส่วนตัวของตรงนี้เนี่ยอ่า หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ แล้วก็วงแหวน ห้าหมื่น ปีเนี่ยเมื่อได้รับ damage ระหว่างแสงเทพคุ้มกายหากอัตรา เอช พี ตนเองสูงกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตนเองจะไม่ตาย เพราะ damage ในครั้งนี้พูดง่ายๆคือลดลงอีกนะพูดง่ายๆคือการที่จะฆ่าตัวละครที่มีแสงเทพคุ้มกายเนี่ยต้องทำให้เลือดลดเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะถ้าเหลือเลือดเหลือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเราฆ่าเขาตายเนี่ยมันไม่ตายนะมันเป็นอมตะ turn หนึ่งนะครับโอเคอ่าหนึ่งแสนปีนะต้านทาน damage ที่เมื่อได้รับ damage ต่อครั้งเพิ่มขึ้นเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากตรงนี้ หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าอีกฝั่งใส่ damage เราเนี่ยไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี ของเราเนี่ยไม่รับ damage นะเฮ้ย หลงหลงเนี่ย skill ค่อนข้างโกงครับโกงอยู่โกงเอาเรื่องอยู่เอาเรื่องเพราะว่าพอบอกกับออสการ์อะไรผมเข้าใจแล้วตัวมันขี้โกงว่ะพวกนี้นะเออนะครับ โอเค วงแหวนที่หนึ่งสายกิเลนหรือว่าสายสองนั่นเองนะครับนะเอ่อไม่มี cooldown skill อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมลืมบอกนะผมลืมบอก skill นี้ติด cooldown นะครับวงแหวนที่สี่สายดอกไม้เนี่ยติด cooldown สี่ turn นั่นเองนะครับนะวงแหวนที่หนึ่งสายกิเลนเนี่ยไม่มี cooldown นะครับอ่าอัปเกรดแถบลงมือให้ฝ่ายเรา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และเสริมโล่สอง turn จำนวนโล่จะเท่ากับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี ที่นิ่งหลงหลงมีนะครับอ่ะทุกครั้งที่เอ่อทุกครั้งหลังใช้ skill นี้จะ จะ จะใช้พลังวิญญาณเพิ่มขึ้นหนึ่งแต้มพูดง่ายๆคือ skill นี้เนี่ยของนิ่งหลงหลงเนี่ยจะคล้ายๆออสการ์ก็คือพูดง่ายๆคือทุกครั้งที่เราใช้ skill นี้เนี่ยจากครั้งแรกใช้สามใช่ไหมครั้งต่อไปใช้สี่จากสี่เป็นห้านั่นเองนะครับพูดง่ายๆคือ เพิ่มพลังขึ้นเรื่อยๆนั่นแหละนะครับนะโจมตีฉับไวหากใช้ skill นี้ใน turn ในครั้งแรกของการต่อสู้นะครับจะจะใช้พลังวิญญาณเนี่ยลดลงหนึ่งแต้มพูดง่ายๆคือ skill นี้เนี่ยจะคล้ายๆ skill นี้เลยนะครับก็คือเมื่อเราเริ่ม turn แรกเนี่ยเราสามารถใช้ skill นี้ได้สองแต้มจากปกติสามแต้มใช่ไหมถ้าเราเพิ่งใช้เนี่ยนะครับมันจะลดเหลือสองแต้มนั่นเองนะครับนะ วงแหวน หนึ่งพัน ปีนะครับอัปเกรดแถบลงมือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะโอ้โหจาก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ หนึ่งหมื่น ปีนะครับหลังใช้ skill นี้ครั้งแรกจะไม่เพิ่มพลังวิญญาณที่ต้องใช้อีกพูดง่ายๆคือจากปกติเนี่ยถ้าเราใช้ไปแล้วเนี่ยจากสามจากสามแต้มใช่ไหมมันก็จะเป็นสี่แต้มแต่เมื่อเราอัพวงแหวน หนึ่งหมื่น ปีเนี่ยจากเราใช้ turn แรกเนาะสองแต้มใช่ไหมอ่ะ turn ต่อไปเราก็ยังใช้สามแต้มมันจะยังไม่เพิ่มนะเพราะว่าเขาเขียนไว้ชัดเจนนะครับว่าเมื่อเราใช้ skill นี้เนี่ยครั้งแรกเนี่ยเราจะไม่เพิ่มในส่วนของพลังวิญญาณในการใช้อ่าแต่ว่าใช้ turn ต่อไปเนี่ยก็เพิ่มเหมือนกันนะครับนะโอเควงแหวน สองหมื่นห้าพัน ปีนะครับ skill นี้ได้รับโจมตีฉับไวอ่าโจมตีฉับไวอย่างที่บอกเนาะก็คือ skill นี้นั่นเองนะครับเราต้องเป็นวงแหวน สองหมื่นห้าพัน ปีก่อนนะถึงมี skill ฉับไวได้นะครับก็คือเมื่อเราเข้าการต่อสู้แล้วยังเรายังไม่เคยใช้ skill นี้เนี่ยมันจะหักหนึ่งแต้มนะครับจากปกติใช้สามแต้มเหลือสองแต้มนั่นเองนะครับวงแหวน ห้าหมื่น ปีนะครับบวกแถบลงมือเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งแสน ปีนะครับแถบลงมือที่ skill นี้อัปเกรดสามารถเอ่อล้นได้เอ่อล้นได้เนี่ยผมไม่เข้าใจความหมายว่าเอ่อล้น เอ่อล้นเนี่ยแถบลงมือที่ skill นี้อัปเกรดสามารถเอ่อล้นได้อ่ะคือคราวนี้มันต้องมีคำแปลของคำว่าเอ่อล้นในบางตัวละครอย่างเช่นผมจะผมผมผมจะให้คำนิยามจากตัวนี้แล้วกันนะในส่วนตัวของไอตัวของอ่าเยี่ยนเนี่ยนะครับของเขาเนี่ยมี skill ในส่วนตัวของฉับไวเหมือนกันเนี่ยเห็นไหมหนึ่งหนึ่งพันปีเนี่ยมีฉับไวแต่เขาไม่อธิบายครับว่าฉับไวคืออะไรไม่อธิบายแสดงว่าของเออไอของหลงหลงเนี่ยในส่วนตัวของคำพูดว่าไอเอ่อล้นเนี่ยน่าจะมีคำแปลทีหนึ่งอยู่เดี๋ยวผมไปหามาให้ทีหนึ่งนะว่าคำเออความว่าเออเออล้นเนี่ยคืออะไรแต่ส่วนตัวผมนะคือมันอันนี้เนี่ยคืออัปเกรดแถบลงมือเนี่ยมาถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วใช่ไหมแต่ว่าตรงเนี้ย หนึ่งแสน ปีเนี่ยเขาบอกว่าแถบลงมือที่ skill นี้อัปเกรดสามารถเอ่อล้นได้แสดงว่ามันมีโอกาสที่มากกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าอ่ะ max ในการอัปเกรดแถบลงมือเนี่ยอาจจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะอาจจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่ skill เนี้ยของหลงหลงเนี่ยอาจจะมีโอกาสทำให้มันเกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าอันนี้ความหมายของเอ่อล้นอันนี้คือผมไม่ชัวร์นะคือแม่งมึงก็ไม่เขียนแปลมานะคำว่าเอ่อล้นคืออะไรนะผมก็ไม่เข้าใจมันเหมือนกันนะว่าแบบเขียนว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าอะไรก็ได้อะไรประมาณนี้นะคือมึงก็แบบเอ่อล้นผมแบบ what เออล้นคืออะไรวะนะครับเดี๋ยวไปหานะเดี๋ยวน่าจะมีใน skill พวกนี้แหละผมคิดว่านะครับ โอเค วงแหวนที่สองอ่าสายกิเลนนะครับนะ หากติดสถานะควบคุมนะครับอ่าวอกแวกในการลงมือครั้งแรกนะครับจะต่อเนื่องสอง turn อ่าหากติดสถานะควบคุมวอกแวกอ่าจะต่อเนื่องสอง turn อ่าหากระหว่างนี้ตนเองไม่ติดสถานะควบคุมแล้ววิญญาแล้ววิญญาจารย์โจมตีหนักโจมตีว่องไวลงเอ่อลงมือของฝ่ายเราลงมือโอ้โห เขาจะได้อัปเกรดพลังโจมตี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขณะวิญญาจารย์ควบคุมลงมือเขาจะได้รับอัปเกรดพลังจิต อ่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หากวิญญาจารย์สาย support ป้องกันได้รับ damage เขาจะได้รับ damage ลดลง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ภายในสาม turn หลัง อ่าภายในสาม turn หลังควบคุมวอกแวกสิ้นสุดจะไม่สามารถฟื้นฟูพลังวิญญาณ อืม ควบคุมวอกแวกแสดงว่า skill นี้เนี่ยเป็น skill แอคเอ่อเรียกได้ว่าเป็น skill passive ที่เปิด turn มาเนี่ยเราใช้ skill นี้ได้เลยหรือเปล่านะครับก็คือเนี่ยเขาเขียนไว้นะว่าหากติดสถานะควบคุมวอกแวกนะครับในการลงมือครั้งแรกจะต่อเนื่องสอง turn นะครับ ก็คือ คือเดี๋ยวเดี๋ยว ผมไม่เข้าใจว่า skill นี้เนี่ยมันคือชื่อ skill หรือมันคือเราจำเป็นที่จะต้องติดสถานะควบคุมวะตอนเนี้ยเออหากติดสถานะควบคุมวอกแวกในการลงมือครั้งแรก พูดง่ายๆคือมันหมายถึงเมื่อเราติดสถานะควบคุมในการลงมือครั้งแรกเหมือนเราติดสถานะ stun ติดอะไรนู่นนี่นั่นหรือเปล่าแล้วคราวนี้ต่อเนื่องสอง turn เนี่ยนะครับในระหว่างที่เรา ในระหว่างนี้ตนเองไม่ติดสถานะควบคุม หากระหว่างนี้ตนเองไม่ติดสถานะควบคุม อ่ะพูดง่ายๆคือ คือมันเขียนบอกเนาะว่าถ้าเราติดสถานะควบคุมเนี่ยนะครับในสอง turn อ่าใน turn แรกเนี่ยต่อเนื่องสอง turn นะครับอ่ะแล้วระหว่างนั้นเนี่ยเราไม่ติดสถานะควบคุมนะวิญญาจารย์สายโจมตีเนี่ยจะเพิ่มพลังโจมตีเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ วิญญาจารย์สายควบคุมจะเพิ่มพลังจิต สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็วิญญาจารย์สาย support สายป้องกันเนี่ยจะได้รับ damage น้อยลง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นานสาม turn นะแล้วก็ turn หลังควบคุมสิ้นสุดนะครับจะไม่สามารถฟื้นฟูพลังวิญญาณได้หมายถึงตนเองเนี่ยไม่สามารถฟื้นฟูพลังวิญญาณได้เมื่อสิ้นสุดสาม turn นี้นั่นเองนะครับเออคือความเข้าใจของผมน่าจะหมายถึงประมาณนี้นะก็คือเมื่อเราติดสถานะควบคุมสอง turn ไปแล้วเนี่ยนะครับอ่ะแล้วเมื่อเราหลุดจากนั้นเนี่ยแล้วตัวเองไม่ติดสถานะควบคุมเลยอ่ะ วิญญาจารย์ของสายเราเมื่อลงมือเนี่ยจะทำ damage เพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้น่าน่าจะใช่แบบนี้นะคือมันก็แบบไม่รู้ว่ามันเขียนเป็นชื่อ skill หรือว่าเป็นชื่อการติด skill อะนะ โอเค หนึ่งพัน ปีนะครับควบคุมวอกแวก ขยายระยะเวลา skill สาม turn อ่ะผมเข้าใจแล้วผมเข้าใจแล้ว ไอ้ skill วอกแวกเนี่ยนะครับหากติดสถานะควบคุมวอกแวกในการลงมือครั้งแรกพูดง่ายๆคือไอสถานะวอกแวกเนี่ยควบคุมวอกแวกขณะขยายระยะเวลาคงสภาพสาม turn แสดงว่าไอ้ควบคุมวอกแวกคือชื่อ skill ครับอ่าพูดง่ายๆคือแสดงว่าเปิด turn มาแล้วเนี่ยตอนแรกเนี่ยมันจะต่อเนื่องสอง turn ใช่ไหมควบคุมวอกแวกแสดงว่าอัพ หนึ่งพัน ปีเนี่ยไอ้ควบคุมวอกแวกเนี่ยจะคงสภาพนานสาม turn พูดง่ายๆคือไอ้ควบคุมวอกแวกเนี่ยคือเมื่อเปิด turn มาเนี่ยเราสามารถใช้ skill นี้ได้เลยไม่จำเป็นต้องติดสถานะควบคุม เออมันเป็นชื่อ skill เนี่ยผมก็ว่าแล้วแม่งชื่อแปลกๆควบคุมวอกแวกอะไรวะนะครับมันเป็นชื่อ skill นะพูดง่ายๆคือ skill นี้จะนานสอง turn นะครับนานสอง turn แล้วเมื่ออัพ หนึ่งพัน ปีก็จะขยายจากสอง turn เป็นสาม turn อ่า หนึ่งหมื่น ปีอ่าขณะวิญญาจารย์โจมตีหนักโจมตีว่องไวนะครับลงมือจะได้รับ Critical Rate Critical Damage นะครับเพิ่มขึ้น Critical Rate เนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ Critical Rate สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โหหลงหลงสายนี้คือสายจบเร็วครับสายเอามาคู่กับพวกถังห้าวถังซานค้อน พวกแบบเออเฉินซินอะไรอย่างเงี้ยพวกที่ burst damage ทีเดียวตายครับ ค่อนข้างเหมาะนะอ้วนไฟอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหค่อนข้างแรงเลยอาจารย์เอ้อหลงอย่างเงี้ยนะครับแบบตูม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 หายอะไรอย่างเงี้ยนะครับแบบ โหดโหดโหดผมบอกเลยหลงหลงเนี่ยโหดนะครับนะอ่าสองหมื่นห้าพันปีนะครับหลังวิญญาจารย์ควบคุมลงมือนะครับอ่ามีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าลงมืออีกครั้งอ่าพูดง่ายๆคือเราตีแล้วมีโอกาสโจมตีอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ห้าหมื่น ปีอัตราที่วิญญาจารย์ป้องกัน support อัตราวิญญาจารย์ป้องกัน support ถูกติด critical จะลดลง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายๆคือ ห้าหมื่น ปีเนี่ยจะทำให้สาย support แล้วก็สายป้องกันเนี่ยมีโอกาสโดน skill ที่ติด critical เนี่ยนะครับน้อยลง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับแล้วก็ หนึ่งแสน ปีนะครับอัปเกรด buff ที่มอบให้ลูกทีมใน turn แรกอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายๆคือเมื่อเริ่ม turn แรกเนี่ย skill พวกนี้จาก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะกลายเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ย เอ่อ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บวกอีกครึ่งหนึ่งอ่ะอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะกลายเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับอ่าเพราะว่าครึ่งหนึ่งของ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือ หกสิบ ใช่ไหมอ่าเอ้ยครึ่งหนึ่งของ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือ ยี่สิบ ก็เอา ยี่สิบ ไปบวกกับ สี่สิบ ก็เป็น หกสิบ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย turn แรกเนี่ยจะบวก damage ค่อนข้างเยอะนะครับอ่าบวกอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับนะอันเนี้ยก็จะเพิ่มมาจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยบวกอีก สิบห้า ก็จะเป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับพูดง่ายๆคือสถานะทุกอย่างเนี่ยเมื่อเริ่ม turn แรกเนี่ยจะเพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับง่ายๆเนาะโอเค วงแหวนที่สามสายกลินนะครับนะนิ่งหลงหลงทำ damage ใส่ศัตรูหนึ่งเอ่อ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี ที่ตนเองมีและเสริมสถานะฟื้นฟูให้สอง unit ฝ่ายเราที่มี เอช พี ต่ำที่สุดนะเป็นจำนวนเท่ากับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี นิ่งหลงหลงอ่ะ skill นี้เนี่ยคล้ายๆกับออสการ์เลยแต่ว่าออสการ์เนี่ยจะ heal ตาม damage ตัวเองนะครับจะ heal ตาม damage ตัวเองนะครับแต่หลงหลงเนี่ยนะครับจะมอบในส่วนตัวของอ่าเด้งให้เพื่อนเนี่ยออสการ์เนี่ยจะให้เพื่อนคนเดียวเลือดต่ำที่สุดแต่ว่าหลงหลงเนี่ยจะเพิ่มให้เพื่อนสองคนนะครับที่เลือดต่ำที่สุดนะค่อนข้างฟื้นฟูได้เยอะกว่านะครับแล้วก็ หนึ่งพัน ปีเนี่ยฟื้นฟูเพิ่มขึ้นเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งหมื่น ปีเนี่ย unit ที่ได้ฟื้นฟูจะยังได้รับสถานะฟื้นฟู สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องหนึ่ง turn พูดง่ายๆคือได้รับฟื้นฟูแล้วก็อีก turn ต่อไปเนี่ยก็จะเด้งฟื้นฟูขึ้นมาอีกพูดง่ายๆคือ ผมมองว่า วงแหวนเนี้ยเหมาะกับการ พี วี พี มาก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 ๆเลยนะครับทำให้เพื่อนยื้อได้ไม่ตายสักทีนะครับแล้วก็วงแหวน สองหมื่นห้าพัน ปีเนี่ยฟื้นฟูเลือดเพิ่มขึ้นเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหเยอะกว่าพ่อหลงหลงอีกนะแต่ว่าพ่อหลงหลงเนี่ยเด้งได้เยอะกว่านะพ่อหลงหลงเนี่ยเด้งได้สี่คนนะครับแล้วสามารถ stack ได้คนเดียวสี่ สี่ stack เลยนะเออเรียกได้ว่าถ้าอีกฝ่ายเนี่ยเพื่อนเพื่อนเราเลือดเต็มหมดนะมันจะเด้งให้เลือดตัวละครที่ต่ำที่สุดเนี่ยสี่อันเลยนะครับพ่อหลงหลงนะแต่หลงหลงเนี่ยมีสองอันนะ ห้าหมื่น ปีนะครับขยายเวลาการฟื้นฟูเนี่ยเป็นสอง turn นะครับจากหนึ่ง turn เป็นสอง turn ก็คือไอ้ สิบเปอร์เซ็นต์ นี้เป็นสอง turn แล้วก็แสนปีเนี่ยฟื้นฟูเอ่อเพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับนะค่อนข้างโอเคเลยแล้วก็วงแหวนทีเด็ดนะอันนี้คือทีเด็ดสำหรับสาย พี วี พี เลยนะครับสายจบเร็วจบดันอะไรต่างๆนานาเนี่ยวงแหวนที่สี่สายกิเลนนะครับนะ มีอยู่ด้วยกันสองเอฟเฟกต์ด้วยกันนะครับอ่า โอเคอ่าติด cooldown ห้า turn นะจะต่างจากในส่วนตัวของวงแหวนดอกไม้เนี่ยนะครับอันนี้สี่ turn ใช่ไหมวงแหวนกิเลนเนี่ยห้า turn นะครับเป็นวงแหวนเนี่ยโคตรแบบโคตร โอ พี นะครับวงแหวนนี้นะติด cooldown แบบค่อนข้างน้อยนะครับนิ่งหลงหลงทำให้ลูกทีมหนึ่งคนนะครับเอ่อลงมือทันทีและได้รับ แสงเทพไร้เทียมทานสอง turn ครับแสงเทพไร้เทียมทานนะครับเพิ่มขึ้นเท่ากับ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีที่นิ่งหลงหลงมีพูดง่ายๆคืออ่าเราเนี่ยสามารถ buff ให้เพื่อนเนี่ยสมมุติถังห้าวผมเนี่ยอยู่อันดับสุดท้าย อ่านับนับศัตรูด้วยนะเราอยู่อันดับสุดท้ายเลยมีอยู่ประมาณสิบสองคนเนี่ยเราเป็นคนที่สิบสองแต่เมื่อนิ่งหลงหลงเปิดก่อนคนอื่นนะครับแล้วเขาใช้ skill นี้ให้ถังห้าวถังห้าวจะลัด turn เนี่ยจากคนสุดท้ายเลยนะจากคนที่สิบสองเนี่ยมาต่อจากนิ่งหลงหลง turn ต่อไปแล้วก็จะได้รับในส่วนตัวของพลังโจมตีเนี่ย สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีของนิ่งหลงหลงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย skill นี้เนี่ยคือทีเด็ดในตัวของนิ่งหลงหลงเลยสำหรับสายปิดเร็วอ่าไม่ว่าจะใช้กับถังห้าวถังซานค้อนอะไรอย่างเงี้ยแบบเราไม่ต้องอัพความเร็วโจมตีเลยครับเราเป็นคนที่สุดท้ายแล้วอัพ critical ล้วนแล้วให้นิ่งหลงหลงใช้วงแหวนเนี้ยดันเราขึ้นมาเป็นคนที่สองแล้วก็สาด skill เลยครับปัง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 ให้มันตายตายไปอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคแสงเทพเก้าสมบัติอมตะนะครับนะก็เอฟเฟกต์พิเศษรวมตัวขั้นสูง unit ที่อยู่ในสถานะนี้จะไม่ได้รับ damage ใดๆที่มา และเพิ่ม Attack แต่หลังจากถูกโจมตีสองครั้งจะสูญเสียเอฟเฟกต์นี้พูดง่ายๆคือ ตัวละครที่ได้เอฟเฟกต์นี้เนี่ยจะเป็นอมตะสองครั้งไม่ไม่ใช่สอง turn นะสองครั้งคือเป็นอมตะเลยแล้วก็ได้รับ damage สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จากพลังโจมตีของนิ่งหลงหลงนะแต่ว่าเป็นอมตะสองครั้งอ่าสองครั้งนี่คืออะไรเมื่อโดนโจมตีสองครั้งแล้วอ่ะเห็นเขาเขียนบอกเนาะว่าแต่หลังจากโดนโจมตีสองครั้งจะสูญเสียเอฟเฟกต์นี้พูดง่ายๆคือเราตีครั้งหนึ่งครั้งสองอ่ะเขาก็เสียแล้วอ่าพูดง่ายๆคือจำเป็นที่จะต้องใช้ตัวละครที่มีการโจมตีที่หลายๆดอกอ่ะอย่าง คือใช้ถังห้าวสู้ไม่ได้นะถังห้าวสู้เนี่ยระเบิดตุ้มไปครับไม่โดน damage อ่าเราต้องใช้ถังห้าววงแหวนที่หนึ่งสายสายไอ สายแมงป่องครับที่มันฟาดหลายๆดอกอะตอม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 อะไรอย่างเงี้ยถึงสู้ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัว burst damage เนี่ยทำอะไร skill นี้ไม่ได้นะเป็นอมตะสองครั้งนะครับแล้วก็รวมตัวนะครับเอฟเฟกต์พิเศษนะวิญญาจารย์ทุกคนที่ มีรวมตัวขั้นสูงพร้อมกันได้แค่หนึ่งอันนะหลังวิญญาจารย์ได้รับรวมตัวขั้นสูงจะแทนที่รวมตัวขั้นสูงที่ตนมีแล้วพูดง่ายๆคือเมื่อเราได้รับไอ้ skill รวมตัวขั้นสูงแล้วก็คือไอ้ skill นี้แหละนะครับนะมันจะมีได้สูงสุดแค่คนเดียวสมมุติเราเอาไปใส่ให้คนอื่นเนี่ยคนอื่นก็จะได้รับ skill นี้แทนคนเก่าก็จะหายไปหรือถ้าเรา buff ใส่ตัวเดิมเนี่ยจากที่มันทับซ้อนสองครั้งเนี่ยมันก็ยังเป็นสองครั้งนะมันไม่ใช่ซับซ้อนเป็นสี่ครั้งพูดง่ายๆคือสามารถ buff ได้แค่ครั้งเดียวอะนะครับสองครั้งเป็นอมตะสองครั้งก็เป็นอมตะสองครั้งเพิ่ม damage ได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมไม่สามารถ stack เพิ่มขึ้นได้อ่าเข้าใจตรงกันเนาะ ในส่วนตัวของวงแหวน หนึ่งพัน ปีนะครับอัปเกรดแสงไร้เทียมทานเนี่ยเมื่อถูกโจมตีต่อเนื่องสามครั้งจากสองครั้งนะเป็นสามครั้งนั่นเองนะเป็นอมตะสามครั้งนะครับวงแหวน หนึ่งหมื่น ปีเนี่ยเอ่อ Active Skill ของลูกทีมในสถานะแสงเทพไร้เทียมทานนะครับลดการใช้พลังวิญญาณหนึ่งแต้มพูดง่ายๆคือพันธมิตรที่ได้รับวงแหวนที่สี่สายกิเลนเนี้ยนะครับอ่ะการใช้ skill วงแหวนของเขาเนี่ยจะลดลงหนึ่งแต้มจากใช้สามแต้มก็เหลือสองแต้มทุก skill อ่ะค่อนข้างดีเลยนะครับแม่งแบบเป็นอะไรที่ค่อนข้างโคตรโกงผมว่านะวงแหวนนี้นะ สองหมื่นห้าพัน ปีครับอัปเกรดแสงไร้เทียมทานถูกโจมตีต่อเนื่องสี่ครั้งจากสองครั้งก็กลายเป็นสี่ครั้งนั่นเองนะครับในส่วนตัวของ ห้าหมื่น ปีนะครับ Active Skill ของลูกทีมในสถานะแสงเทพไร้เทียมทานนะครับการลดการใช้พลังวิญญาณสองแต้มจากหนึ่งแต้มเป็นสองแต้มพูดง่ายๆคือถ้าสมมุติเราใช้วิญญาณเนี่ยนะครับนะพลังวิญญาณสามแต้มก็จะหักเป็นสองแต้มเราก็ใช้แค่แต้มเดียวในการใช้ skill เพราะฉะนั้นวงแหวนเนี่ยเหมาะที่กับเป็นตัวเปิดของพวกแรงๆเลยอย่างถังห้าวหรือว่าถังซานคอนอะไรอย่างนี้เลยนะครับนะแสนปีนะครับ skill นี้จะขยับ สลายสถานะผิดปกติทั้งหมดในตัวเป้าหมายพูดง่ายๆคือปกติเราติดสถานะไม่ว่าจะเป็นสถานะแข็ง stun มึนงงนะติดยั่วยุติดใบ้ติดอะไรก็ตามนะครับเมื่อโดน buff นี้จะล้างสถานะทั้งหมดนั่นเองนะครับโอเคก็หลักๆแล้วนะครับนะในส่วนตัวของ skill นี้เนี่ยยังไม่เคลียร์อันเดียวนะครับเนี่ยไอตัวอัปเกรดสถานะไอแถบลงมือเนี่ยให้อัปเกรดที่สามารถไปแบบเป็นระดับเอ่อล้นได้เออผมก็งงคำว่าเอ่อล้นคืออะไรวะหรืออาจจะสูงสูงกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ แหละแต่น่าจะมีโอกาสเกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าอันนี้นะคือมันยังไม่ชัวร์แค่แค่แค่สถานะเดียวอ่ะอันนี้คือผมผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันคำว่าเอ่อล้นน่ะน่าจะหมายถึงแบบ อาจจะหมายถึงคำว่าเกินตัวนี้หรือเปล่านะครับ เนี่ยเอ่อล้นเนี่ยน่าจะหมายถึงสมมุติเนี่ย stack ของผมเนี่ยความเร็วเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันอาจจะหมายถึงการอัพให้เกินกว่าประมาณเท่าตัวน่ะจากปกติเท่าตัวของมันเนี่ยคือ สองร้อย ร้อยหกสิบหก ใช่ไหมครับอ่าสองร้อยหกสิบหก เมื่อเราอัพเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วใช่ไหมจาก speed หนึ่งร้อยสามสิบสาม จะเป็น สองร้อยหกสิบหก อาจจะมีโอกาสที่จะอัพในส่วนตัวของ speed ตัวนี้ให้เกิน สองร้อยหกสิบหก ได้อ่าอาจจะ สองร้อยเจ็ดสิบ อะไรประมาณนี้ อันนี้น่าจะหมายถึงคำว่าเอ่อล้นนะ คิดว่านะครับนะเออประมาณนี้ละกันโอเคก็ในส่วนตัวของการรีวิวนะครับเรียกได้ว่าไม่ใช่การรีวิวแล้วกันมาอ่าน
想探寻他的秘密。
skill แล้วก็อธิบายให้เพื่อนๆฟังนะครับของตัวละครนิ่งหลงหลงนะครับก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้กันเนาะก็สำหรับใครที่ชอบนะครับก็ช่วยกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ช่วยกดติดตามที่เพจ AraFamily ที่ Facebook ด้วยกันครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้กันนะครับสวัสดีครับก็เรียกได้ว่าผมอาจจะต้องไปทำธุระที่ต่างจังหวัดแล้วอันนี้ขออภัยด้วยตอนแรกผมคิดว่าผมจะทำสักสามตัวก่อนนะแต่ตอนนี้คือเวลาทุ่มครึ่งแล้วนะครับแล้วผมต้องไปเตรียมตัวทำนู่นทำนี่ทำนั่นนะน่าจะไม่ได้ทำอีกแล้วผมแบบ อ๋ออยากทำถังห้าวกับแม่ถังซานต่อนะอันนิ่งเนี่ยนะครับอยากทำสองตัวนี้ต่อแต่ว่า น่าจะแบบมีเวลาแค่นี้แล้วแหละนะอันนี้ขอคือขออภัยด้วยนะครับและอย่างคือผมต้องไปเตรียมตัวเซตในส่วนตัวของกัดอัดวิดีโอนะครับอัดวิดีโอเพื่อเอาไปพากย์อีกทีหนึ่งของการอ่า พี วี พี ของศึกราชานะครับนะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบมันมีการแบนตัวละครอ่ะมันต้องแบบเล่นแล้วก็แบบนั่ง เซตตัวละครด้วยอะไรประมาณนี้นะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้กันนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยกันครับสวัสดีครับ